กับสวัสดี FC งามๆนะครับ วันนี้ก็สรุปหวยโค้งสุดท้ายของ ชุดขายดีของแม่จำเนียรอ่อนนุชแล้วก็ แม่ จำเนียรนะครับสูตรหลักของท่านนะครับก็แล้วก็จะมีเลขของโอเคลอตเตอรี่นะครับที่ชนกันนะครับ อันนี้เป็นสถิติงวดที่แล้วนะครับก็มี28นะครับหนีเลขไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ สลับ10 อันดับเลขที่ขายดีนะครับผมเอาสถิติงวดที่แล้วมาให้ดูนะครับเลขที่เข้าก็คือ58ตรงนี้นะครับ เลขล่างออก83ไม่เข้านะครับก็เข้าในส่วนเลขบนนะครับ วันนี้ ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูสถิติย้อนหลังมันดีอย่างไรนะครับก็งวดนี้ผมท้ายๆคลิปผมจับคู่ให้เลขที่ชนกัน4สำนักเลยนะครับ ครับเรามาดูของแม่จำเนียรก่อนนะครับ แม่จำเนียรให้มา2879นะครับ68 78 52 89แล้วก็จะมี65 47 2026เลขที่ขายดีนะครับเป็นเลข10อันดับ3ฉบับเลยนะครับที่ผมจะจับคู่ให้นะครับ จากหลายๆชุดนะครับ ลดไปแค่เทียบเลขที่เหมือนกันใน3สำนักนะครับที่3สำนักให้ตรงกันนะครับย้ำนะครับ ชมเป็นเพื่อแนวทางในความบันเทิงนะครับ เป็นการวิเคราะห์ เลขรัฐบาลนะครับ นำมาเป็นแนวทางนะครับ ถัดไปเราจะมาดูของแม่อ่อนนุชนะครับอ่อนนุชนะครับ แม่จำเนียรอ่อนนุชให้มานะครับ ก็มี2879นะครับ2879นะครับ68นะครับ68 78นะครับ แล้วก็52 89 65 47 20 26นะครับ ถัดไปก็จะเป็น เลขที่วงกลมให้ ช่องเล็กๆแคปหน้าจอไว้ดูกันนะครับเลขเด่นของคำชะโนดแล้วก็มีอาจารย์ที่เคยตามนะครับ มาดูของโอเคลอตเตอรี่นะครับ ส่วนโอเคลอตเตอรี่ก็มี28นะครับ28 62 52 87 68 29 56นะครับเป็นเลขน่าติดตามอยู่นะครับ56 54 20 69นะครับ สำหรับโอเคลอตเตอรี่นะครับ เป็น เลขที่ ได้ กระแสความนิยมนะครับ แล้วมาดูเลข แม่ธรรมเนียรนะครับ แม่ธรรมเนียรลอตเตอรี่นะครับเป็นเลขสูตรเลขรวมนะครับ ก็มี28เหมือนเดิมนะครับ2810นะครับ68 88 87 13 21 63นะครับ98 65ก็ตรงกัน4ฉบับเลยนะครับ4ฉบับชนกันเลยนะครับ ที่ผมสรุปไว้ให้ก็คือไม่ได้รวมของแม่ธรรมเนียรนะครับเพราะว่าตัวเลขมันเหมือนกันนะครับ ก็4สำนัก3สำนักเหมือนกันหมดเลยเป็นต้นฉบับ ห่างกันไม่แค่กี่ตัวนะครับ นอกเหนือจากตัวเด่นก็จะมี21นะครับ47แค่นั้นนะครับที่ไม่เหมือนกันแล้วก็54 69 63 10นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นของหลายๆสำนักที่รวมกันมานะครับเดลินิวไทยรัฐ บางกอกทูเดย์แล้วก็จะมีเลข เจาะใจ สมหวังนะครับ972นะครับ เป็นแนวทางให้สำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นแนวทางให้สำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ยังไม่มีเลขในใจนะครับนำไปพิจารณากันดูนะครับ เรามาดูอีกฉบับหนึ่งนะครับอีกฉบับนี้ นะครับเป็นของ แม่ธรรมเนียรนะครับที่ยังไม่รวมนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับ ที่ ยังไม่รวมนะครับอันนี้ ผมไม่รวมก็แล้วกันนะครับเลขมันเหมือนกันหมดเลยนะครับก็รวมไม่แค่สำนักที่ดังๆที่ขายดีอันนี้เป็นเลขที่ขายดีนะครับ ของแม่ธรรมเนียรจนถึง ลอตเตอรี่โอเคนะครับ โอเคลอตเตอรี่นะครับเอามาดูของ รวม หนังสือพิมพ์4ค่ายดังนะครับ ก็มีไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มหาทักษานะครับ จะเห็นได้ว่าเลขทั้ง4สำนักจะมี9กับ6นะครับ9กับ6ยืนพื้นนะครับ9กับ6ยืนพื้นแล้วก็มี2อีกตัวหนึ่งนะครับที่เด่นมา
จะสรุปโค้งสุดท้ายนะครับให้ดู
มี 2 3สำนักนะครับแต่
ต่อจาก
เลข7นั้นมี 4สำนักนะครับเชิญชมกันต่อนะครับก็ยังมี 3สำนักนะครับ
ถัดไปนะครับ ก็ดู 6 ต่อกัน ยาวๆนะครับ
จะได้รู้ว่า
5มี 3สำนักนะครับ
เลขที่ผมคำนวณ
ส่วนบางกอกทูเดย์
หรือผมคาดเดาเป็นการคาดเดานะครับเป็นแนวทาง
ก็มี 5นะครับมี2มี 7มี 0 มี 1นะครับมี 5 มี5มา2ตัว
เชิญชมกันต่อนะครับในสูตร ของ 3สำนักที่ชนกัน
ครับมาดูแนวทางที่
นะครับเลขที่น่าลงทุนครับต่อกันเลยครับ
ผม
จับคู่เลข แม่จำเนียรลอตเตอรี่ให้นะครับก็มี เลขที่เหมือนกันนะครับ เป็นเลขที่เทียบสูตรของแม่จำเนียรนะครับ เป็น3สำนักดังที่ขายดีนะครับก็มี28นะครับชนกัน3 4 3ฉบับนะครับ แม่จำเนียรอ่อนนุชนะครับอ่อนนุชนะครับแล้วก็แม่จำเนียรหลักแล้วก็โอเคลอตเตอรี่นะครับ ที่ชนกันที่วงกลมให้นะครับเป็นสีนะครับ3ฉบับนะครับ เลขที่เด่นแล้วผมจะตัดให้เหลือแค่8ชุดนะครับที่วงกลมให้มัน ชนกันนะครับ ก็จะมี8ชุดนะครับสรุปให้นะครับที่น่าลงทุนนะครับเลขที่ชนกันหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นอ่อนนุชของอ่อนนุชก็มี28นะครับ68 78นะครับ เห็นได้ว่าฉบับ อีก2ฉบับนั้น ก็มีเหมือนกันนะครับ78นะครับ87 65 26นะครับ65 56นะครับ65 52นะครับ ก็เด่นสุดก็จะมี28นะครับมี ถึง3ฉบับนะครับสลับ เลข เด่นของแม่จำเนียรอ่อนนุชนะครับ เป็นแนวทางให้สำหรับ FC ทุกท่านนะครับเรามาดูใบ ที่ผม ตัดออกแล้วนะครับที่เหลือ นะครับ นี่นะครับที่ผมสรุปให้แล้วนะครับ สรุปให้แล้วเหลือแค่นี้นะครับ8ชุดนะครับ เลขเด่นของ ขายดีของแม่จำเนียรนะครับก็ พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะครับฝากไว้เป็นแนวทางกันนะครับ เราจะลุ้นกันในผมจับคู่ให้8คู่นี้นะครับจะมีเข้าไหมนะครับ เคป FC ทุกท่านนะแคปหน้าจอไว้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับ FC ทุกท่านนะครับก็ให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับขอให้ถูกหวยร่ำรวยกัน ทั่วหน้าปฐพีครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ